จะออกหนังสือสักเล่มหนึ่งมีขั้นตอนยังไงบ้าง แล้วพอออกไปแล้วเราจะได้เงินเท่าไหร่ แล้วเราจะพิมพ์เองทำเองหรือว่าจะออกกับสำนักพิมพ์อันไหนดีกว่ากัน เดี๋ยวผมจะมาเหลามาเล่าให้ฟังในคลิปคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะไปฟังวิธีการออกหนังสือสักเล่มหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด subscribe ช่องของผมไปด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดผมมีเนื้อหาคอนเทนต์ที่น่าสนใจเนี่ยคุณจะได้รับชมคลิปนั้นเป็นคนแรกๆเลยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการการออกหนังสือกันเลยครับ ก็จริงๆในชีวิตนี้นะครับผมเคยออกหนังสือมาละสองเล่มนะครับคือ สอง เล่มนี้เล่มแรกคือเอ่อเป็น Inbound Marketing นะครับเป็นการออกกับ partner อีก สอง ท่าน แล้วก็อีกเล่มเล่มล่าสุดคือจะเป็นหนังสือชื่อว่า How to Grow Your Service Business นะครับอันนี้ออกคนเดียว ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังละกันนะครับว่าขั้นตอนในการออกหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ถ้าคุณอยากที่จะแปลงความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์ หรือว่าจินตนาการของคุณเนี่ยออกมาให้กับเหมือนผู้คนได้รับรู้นะครับก็ผมคิดว่าคลิปคลิปนี้นะครับเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยน่าจะพอช่วยคุณได้ครับ ออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยเพิ่งเคยออกหนังสือมาแค่ สอง เล่มกับ หนึ่งสำนักพิมพ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมแชร์ในคลิปคลิปนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้ apply ได้กับทุกเคสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณฟังคลิปนี้จบแล้วนะครับเอาไปพิจารณาต่อดูนะครับว่าเฮ้ย option ไหนเนี่ยมันน่าจะเป็น option ที่ที่ดีกับตัวคุณนะครับ ขออนุญาตเริ่มที่ทางเลือกก่อนละกันว่าคุณมี option ไหนบ้างเวลาที่คุณอยากจะออกหนังสือ option ที่หนึ่ง option แรกสุดนะครับคือการพิมพ์เองขายเองออกหนังสือเองนะครับ option นี้เนี่ยข้อดีคือว่ากำไรทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของคุณนะครับคือคุณก็จะมีเหมือนราคาขายของคุณใช่ไหมแล้วก็มีต้นทุนบางอย่างเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยคุณจะได้กำไรมาทั้งหมด นอกจากนั้นแล้วนะครับข้อดีอีกอย่างคือว่าคุณจะมีอิสระในการคิดการเขียน คือคุณอยากเขียนอะไรตั้งหัวข้อเป็นยังไงนะครับเป็นหนังสือแนวไหนเนี่ยตามใจคุณได้เลยครับข้อด้อยของวิธีนี้นะครับคือว่าคุณต้องลงแรงลงทุนเยอะนะครับคือความเสี่ยงทั้งหมดเนี่ยจะตกอยู่ที่ตัวคุณ ถ้าสมมติว่าคุณพิมพ์ออกมาแล้วขายไม่ได้เนี่ยคุณก็อาจจะต้องเหมือนแบกรับต้นทุนไว้ตรงส่วนนี้ไว้เองนะครับซึ่งผมแนะนำว่าถ้าคุณเลือกทางนี้นะครับคุณไม่ควรจะต้องทำเองทุกอย่าง คือเรื่องของการคิดการเขียนเนี่ยโอเค คุณอาจจะทำเองได้ แต่ว่าในแง่ของการจัดรูปเล่มการขนส่งเนี่ยคุณสามารถจ้างเหมือนฟรีแลนซ์หรือจ้างใครเนี่ยครับมาช่วยคุณดำเนินการส่วนนี้ได้นะครับ คุณจะได้เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องของการเขียนการคิดเป็นหลักครับ วิธีที่สองนะครับ option ที่สองเนี่ยคือการพิมพ์กับสำนักพิมพ์ มีสำนักพิมพ์มากมายหลากหลายที่ให้คุณไปเลือกพิมพ์หนังสือด้วยได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่ออย่างของผมเองที่ออกก็คือออกกับ amarin นะครับ แล้วก็มันจะมี option อื่นอีกมากมาย เช่น se-ed เป็นต้น ข้อดีของสำนักพิมพ์ก็คือว่านอกจากการพิมพ์ให้คุณแล้วเนี่ยเขายังช่วยบริหารจัดการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อขั้นตอนของการติดต่อประสานงานกับซัพพลายเออร์ที่เราไม่ต้องทำเองนะครับ หรือว่าแม้แต่เรื่องของการขาย จริงๆ เรื่องการขายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือเขาจะมี channel ในการจัดจำหน่ายเนี่ยค่อนข้างเยอะ คือหนังสือของผมเนี่ยพอพิมพ์ไปแค่แบบไม่กี่วันเนี่ยปรากฏว่ามันไปอยู่ทั่วประเทศไทยแล้ว นอกจากนั้นแล้วนะครับคุณยังมีเหมือนเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจอ่ะคือว่าเขาจะช่วยคุณ คิดให้คำแนะนำกับคุณเนี่ยแหละครับว่าการเขียนแนวไหนตั้งชื่อแนวไหนหน้าปกต้องเป็นยังไงถึงจะขายดีนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีประสบการณ์มาเยอะแล้วแต่ว่าข้อด้อยของการออกหนังสือกับสำนักพิมพ์เนี่ยครับคือว่าอย่างแรกนะครับคือว่าคุณไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้ทุกอย่างนะครับคือบางทีเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่เห็นด้วยกับชื่อของคุณหรือว่าคอนเซ็ปต์ของคุณเนี่ยคุณก็จะไม่ได้ออกหนังสือนะครับรวมไปถึงว่านอกจากนั้นแล้วนะครับมันจะมีข้อด้อยอีกอย่างคือคือเรื่องของรายได้คือถ้าคุณออกกับสำนักพิมพ์เนี่ยคุณจะได้โดย default เนี่ยคือปกตินะคือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติสมมติว่าคุณขายหนังสือเล่มละสองร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมครับแล้วสำนักพิมพ์เนี่ยเขาพิมพ์มาให้คุณ สี่พัน เล่ม สี่พัน เล่มนะครับเบ็ดเสร็จ total เนี่ยจะมูลค่าหนึ่งล้านบาทใช่ไหมแต่ว่าคุณจะได้ส่วนแบ่งมาแค่ หนึ่งแสนบาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาเป็นขั้นตอนการออกหนังสือนะครับผมสรุปแล้วก็ย่อยมาง่ายๆเป็นเก้าขั้นแล้วกันนะครับอาจจะดูเยอะแต่จริงๆไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับคือการคิดแล้วก็ pitch ไอเดียอ่ะลองคิดหัวข้อหนังสือที่คุณอยากเขียนเนี่ยแล้วก็เอาไปนำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงหรือว่าสำนักพิมพ์ดูนะครับว่าเขาจะสนใจหนังสือที่คุณจะเขียนหรือเปล่า ขั้นที่สองคือการลองเขียน outline แล้วก็อาจจะเขียนเนื้อหาจริงบ้างนะครับคุณอาจจะลองเอ่อลองเขียน outline ของหนังสือของคุณเนี่ยมาทั้งหมดก่อนนะครับแล้วก็อาจจะลองเอาไปให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงดูเพิ่มเติมหรือว่าส่งไปให้สำนักพิมพ์ดูนะครับคือถ้าเกิดคุณเลือก option พิมพ์กับสำนักพิมพ์เนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะขอให้คุณเขียนมาให้เขาดูก่อนสักบทถึงสองบทด้วยนะครับ ขั้นที่สามนะครับคือการทำสัญญาอ่ะในกรณีที่คุณทำงานกับสำนักพิมพ์นะครับคือว่าคุณก็ต้องทำสัญญากับเขาแหละว่าสุดท้ายเนี่ยคุณจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์หนังสือนะแต่ว่าคุณมอบสิทธิ์ให้กับสำนักพิมพ์เนี่ยในการเหมือนผลิตแล้วก็จัดจำหน่าย ขั้นที่สี่นะครับคือขั้นเขียนจริงลงมือเขียนจริงสำหรับผมนะครับขั้นนี้เป็นขั้นตอนที่ยากท้าทายแล้วก็กินเวลามากที่สุดเพราะว่าระหว่างเขียนเนี่ยคุณน่าจะเป็นเหมือนผมแน่นอนคือว่ามันจะมีแหละ moment ที่เอ้ยไม่อยากเขียนขี้เกียจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องพยายามขุนตัวเองขึ้นมาเขียนใช่ไหมซึ่งอารมณ์การเขียนหนังสือเนี่ยครับมันจะคล้ายๆกับการทำพวก thesis หรือว่า dissertation ตอนเรียนมหาวิทยาลัยเลยครับอย่างผมเองเนี่ยเออมีทำงานปกติแบบประจำอยู่ใช่ไหมครับไม่ได้แบบโอ้เขียนหนังสือเป็นงานหลักเนี่ยคือการที่ผมจะเขียนหนังสือเล่มนึงให้เสร็จเนี่ยโอ้ใช้เวลาแบบครึ่งปีเป็นอย่างน้อยในการเขียนขึ้นมานะครับคือว่าตอนปกติก็ทำงานไปแล้วก็หาเวลาตอนเช้าแม้ก็ตอนกลางคืนเนี่ยครับมานั่งเขียนหนังสือถ้าคุณรู้สึกเบื่อหรือว่ารู้สึกเหนื่อยนะครับสิ่งสำคัญเลยคุณต้อง bounce back กลับมาให้เร็วนะครับคือว่าคุณต้องดึงสติตัวเองเนี่ยกลับมาให้เร็วอ่ะแล้วก็ลงมือเขียนต่อคือวันวันหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะเขียนวันละนิดวันละหน่อยก็ได้นะครับอาจจะแบบหน้าสองหน้าสามหน้าหัวข้อสองหัวข้อสามหัวข้อแต่ว่าอย่าหยุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดหยุดปุ๊บเนี่ยหนังสือคุณจะไม่เกิดครับ ขั้นที่ห้าคือการส่งต้นฉบับในขั้นนี้ถ้าเกิดคุณพิมพ์กับสำนักพิมพ์นะครับคุณก็สามารถส่งต้นฉบับเนี่ยไปรวดเดียวเลยก็ได้นะครับหรือว่าที่ผมชอบทำคือส่งไปทีละบทเพื่อให้เขาดูให้เขา feedback มาก่อนคือบรรณาธิการบริหารของคุณเนี่ยก็อาจจะมี feedback ที่น่าสนใจให้คุณนะครับคุณจะได้ปรับแก้ก่อนที่มันจะสายเกินไปได้ครับ ขั้นที่หกนะครับคือขั้นการติดต่อให้คนมาช่วยเขียนคำนิยม ซึ่งผมคิดว่าขั้นนี้เป็นขั้นที่ค่อนข้างสำคัญนะครับโดยตัวผมเองเนี่ยผมจะมี criteria ในการเหมือนจะเชิญคนมาช่วยเขียนคำนิยมอยู่สามอย่างด้วยกัน อย่างแรกเนี่ยผมจะเชิญคนที่เออผมเคารพนับถือนะครับอยากจะให้เขามาอ่านหนังสือของผมเนี่ยมาช่วยเขียนคำนิยม อันที่สองคือผมก็เชิญคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ เคยผ่านเรื่องที่ผมเคยเขียนมาแล้วเนี่ยมาช่วยเขียนคำนิยมให้ผมนะครับอันที่สามนะครับคืออาจจะเป็นคนที่สามารถช่วยโปรโมทหนังสือให้กับเราได้ครับ ขั้นที่เจ็ดนะครับคือการสรุปปกแล้วก็ชื่อในขั้นขั้นนี้ถ้าเกิดคุณพิมพ์ด้วยตัวเอง สิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยไม่มีอะไรมากคือสรุปปกแล้วก็สรุปชื่อแล้วก็ส่งพิมพ์นะครับแต่ว่าถ้าคุณพิมพ์กับสำนักพิมพ์เนี่ยครับมันจะมี extra steps นะครับมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมา ในขั้นนี้นะครับคือสำนักพิมพ์เนี่ยครับโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะออกแบบปกให้ แล้วก็คุณเองก็จะต้องไปพูดคุยนะครับไป discuss เรื่องชื่อหนังสือกับทางสำนักพิมพ์ด้วยเช่นเดียวกันครับคือหลังจากที่ฝ่ายต่างๆของสำนักพิมพ์เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นบรรณาธิการบริหารฝ่ายจัดจำหน่ายนะครับหรือว่าฝ่ายต่างๆในสำนักพิมพ์เนี่ยเขาระดมสมองแล้วช่วยกันคิดแล้วเนี่ยครับบางทีเนี่ยเขาอาจจะมี feedback ให้กับชื่อหนังสือของคุณ บางทีชื่อที่คุณคิดไว้ตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่ผ่านก็ได้ หรือเขาอาจจะไม่ได้ approve ตอนแรกก็ได้นะครับซึ่งตัวคุณเองกับสำนักพิมพ์นะครับก็อาจจะต้องมีการพูดคุยต่อรองนะครับเพื่อเพื่อปรับแก้ไขตัวชื่อหรือว่าหน้าปกในบางส่วนด้วยนะครับคือในขั้นนี้เนี่ยความเห็นของคุณแล้วก็สำนักพิมพ์เนี่ยอาจจะไม่ตรงกันบ้างนะครับแต่ว่าอยากจะให้พึงระลึกไว้ว่าทุกฝ่ายเนี่ยอยากจะให้งานออกมาดี คือฝั่งสำนักพิมพ์เองเนี่ยเขาก็จะฟังความคิดของนักเขียนนะครับเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นเจ้าของไอเดียเจ้าของความคิดใช่ไหมครับเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการจะสื่อเนี่ยคือเรื่องอะไร รวมถึงตัวเราเองเนี่ยก็ควรจะต้องเปิดใจรับฟังความคิดเห็นนะครับ feedback จากทางสำนักพิมพ์เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยมีผ่านประสบการณ์การออกหนังสือมากกว่าเรานะครับมีข้อมูลเห็นข้อมูลผ่านมาเยอะกว่าเราครับซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเกิดเรื่องไหนสำคัญรอมชอมไม่ได้นะครับคุณก็ไม่ควรที่จะรอมชอมนะครับคุณควรจะต้องมีจุดยืน แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องไหนที่พอพูดคุยกันได้นะครับคุณก็ควรจะต้องพูดคุยกับสำนักพิมพ์นะครับเพื่อหาจุดร่วมกันจำไว้นะครับว่าทุกฝ่ายอยากที่จะให้ตัวหนังสือสุดท้ายเนี่ยผลงานสุดท้ายเนี่ยออกมาดีครับ ขั้นที่แปดและนะครับขั้นผลิตถ้าคุณพิมพ์กับสำนักพิมพ์เนี่ยครับไอ้ขั้นตอนขั้นเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของสำนักพิมพ์และเขาจะดำเนินการในการผลิตแล้วก็พิมพ์ขึ้นมาเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ออกหนังสือด้วยตัวเองเนี่ยคุณก็ต้องติดต่อประสานงานกับโรงพิมพ์แล้วว่าจะพิมพ์ยังไงจะเสร็จเมื่อไหร่อ่ะอันนี้จะเป็นหน้าที่คุณนะครับ ขั้นที่เก้าคือขั้นสุดท้ายแล้วอ่ะเป็นขั้นที่น่าตื่นเต้นที่สุดนะครับคือขั้นการโปรโมทการปล่อยหนังสือสำหรับขั้นโปรโมทนะครับไม่ว่าคุณจะพิมพ์เองหรือว่าพิมพ์กับสำนักพิมพ์นะครับยังไงเนี่ยคุณก็ต้องช่วยโปรโมทอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเพราะว่าคุณก็อยากจะให้หนังสือของคุณเนี่ยขายได้จริงไหมครับทั้งนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณพิมพ์เองแล้วกันนะครับในขั้นนี้เนี่ยในขั้นการโปรโมทเนี่ยจะหนักหน่อยคุณอาจจะต้องพยายามโปรโมทหนังสือของตัวเองหนักมากนะครับคือถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีฐานผู้ติดตามอยู่แล้วเนี่ยตรงเนี้ยก็อาจจะช่วยพอช่วยคุณได้นะครับสำหรับขั้นตอนการส่งหนังสือนะครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณออกกับสำนักพิมพ์เนี่ยเขาจะเป็นคนทำให้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการส่งหนังสือของคุณเนี่ยไปตามร้านต่างๆรวมไปถึงการขายออนไลน์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณ พิมพ์เองขายเองเนี่ยคุณก็ต้องขายเองนะครับส่งเอง ผมแนะนำว่าคุณไม่ควรแพ็คเองส่งเองทุกอย่างมันจะเหนื่อยมาก ผมแนะนำว่าให้คุณไปใช้ service อย่างพวก My Cloud Fulfillment นะครับสยาม Outlet หรือว่าโซโกจังในการที่เขาจะเป็นเหมือนสต็อกสินค้านะครับคือสต็อกทุกอย่างของคุณอยู่ที่เขาใช่ไหมครับพอมีออเดอร์มาคุณก็แค่บอกให้เขาเนี่ยแพ็คแล้วก็ส่งให้คุณครับ สิ่งที่ได้จากการออกหนังสือมีอะไรบ้างนะครับในความเห็นผมเนี่ยมีอยู่สามอย่างผมขออนุญาตเรียงตามลำดับความสำคัญในความเห็นผมละกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับคือความภูมิใจส่วนตัว ไม่รู้ว่าคุณจะเป็นเหมือนผมไหมนะครับคือตอนเด็กๆเนี่ยพอเห็นเหมือนคนออกหนังสือแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเท่ดีเออคือเหมือนพอเราได้แชร์ประสบการณ์ความรู้ความเชี่ยวชาญให้คนอื่นเนี่ยครับมันก็เฮ้ยดูเท่ดูดีอ่ะซึ่งพอได้มาออกหนังสือของตัวเองจริงๆใช่ไหมครับมันก็รู้สึกเท่รู้สึกดีแหละเออมันก็มันก็เหมือนเราเฮ้ยอันเนี้ยคือผลงานของฉันน่ะอะไรเงี้ยมันก็แบบทำให้เรารู้สึกภูมิใจนะครับ ข้อที่สองคือเรื่องของชื่อเสียงและการต่อยอด คือการที่คุณออกหนังสือเนี่ยมันจะทำให้คุณเพิ่มโอกาสในการที่จะทำให้คนรู้จักคุณเห็นในความคิดของคุณนะครับว่าคุณมีความรู้ความคิดมีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญอะไร ซึ่งถ้าคุณสามารถถ่ายทอดได้ดีใช่ไหมครับคนก็จะ perceive คนก็จะรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้รู้นะครับพอคนรู้สึกว่าคุณรู้เรื่องเหล่านี้ปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะนำมาซึ่งโอกาสในอนาคตอีกหลายอย่าง อย่างเช่นหนังสือเล่มแรกนะครับเล่มนี้เลย Inbound Marketing ที่ผมออกกับ partner เนี่ยคือเราอยากที่จะตอกย้ำคำว่า Inbound Marketing เนี่ยอยากจะเหมือนตอกย้ำว่าเราเป็นผู้นำทางด้านนี้นะแล้วเราก็ออกหนังสือไปนะครับซึ่งไอตัวหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันก็ทำหน้าที่เรื่องนี้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับพอคนคิดถึงคำว่า inbound marketing คนก็จะนึกถึงคำว่า content shifu อ่ะรวมไปถึงว่าพอออกหนังสือเนี่ยครับเป็นหนังสือเป็นประเภทออฟไลน์ใช่ไหมครับมันก็จะทำให้คนที่อาจจะไม่เคยเข้ามาอ่านเว็บไซต์เราเนี่ยครับเขาเข้ามารู้จักเรามากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่สามข้อสุดท้ายคือเรื่องของรายได้ อย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับคือว่าถ้าคุณพิมพ์เองเนี่ยกำไรทุกอย่างจะเป็นของคุณ แต่ว่าถ้าคุณออกกับสำนักพิมพ์เนี่ยปกติโดย default เนี่ยจะได้มาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะสำหรับผมเนี่ยข้อนี้อาจจะเป็นข้อที่สำคัญน้อยที่สุดเลยฮะเพราะว่าผมคิดว่าข้อที่หนึ่งนะครับเรื่องของความความภูมิใจเนี่ยข้อที่สองเนี่ยเรื่องโอกาสและการต่อยอดเนี่ยมันสำคัญมากกว่า แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีมูลค่าไม่ว่าจะเป็นมูลค่าทางจิตใจ หรือมูลค่าที่เป็นตัวเงินเนี่ยที่มากกว่าเงินที่คุณได้จากหนังสือแน่นอนครับ สรุปและนี่คือขั้นตอนในการออกหนังสือที่ผมอยากจะมาแชร์ในคลิปคลิปนี้นะครับรวมไปถึงว่าผมก็ได้แชร์ว่าการออกหนังสือเนี่ยมันให้อะไรกับตัวผมบ้าง ก็ผมหวังว่าสิ่งที่คุณได้ฟังไปในคลิปคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณสามารถใช้มันนะครับใช้สิ่งที่คุณเรียนรู้เนี่ยในการออกหนังสือของคุณได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าคุณได้ออกหนังสือจริงๆเนี่ยอย่าลืมมาบอกผมนะครับผมจะตามไปซื้อครับ <laughs> ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันในคลิปคลิปนี้นะครับถ้าคุณชอบสิ่งที่ผมแชร์ในวันนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนรายการของผมไว้ด้วยนะครับก็วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอให้เส้นทางการออกหนังสือของคุณเนี่ยเป็นไปอย่างประสบความสำเร็จและก็ราบรื่นนะครับบ๊ายบายครับ